มาสำรวจกันเลยครับ อุ้ยพี่น้องมาแล้วครับผมเห็ดเห็ดอุ้ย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 ถือกินกับมี่พี่น้อง เหยียบบ่ล่ะนี่เหรอ อุ้ยพี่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  พอมีได้เก็บอยู่ครับ ข้าตั้งแต่ตื่นเต้นก็เห็นเนาะครับผมกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องลองรู้ดูเที่ยวนะครับแล้วก็มาพอกับผมนะครับคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนาะครับของปี สองพันยี่สิบสอง นะครับที่เฮาจะได้มีการเก็บเห็ดเนาะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเฮาบ่รอช้าเนาะครับพี่น้องมาเก็บเห็ดมันปูแรกของปีนี้กันเลยครับผมผมเห็นแล้วนี่เขามาแอบเกิดอยู่ตรงนี้เองครับบางส่วนก็ถือกินแล้วนี่ มาเบิ่งเลยว่าหน้าตาเขาเป็นจังไดครับผม มาแล้วพี่น้องมาแล้วครับผมเห็ดเหลืองของเฮาครับมาแล้วพี่น้อง ผมเห็นอยู่นั่นครับผม นี่อุ้ยนี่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  ใส่นอกบ่นอกนี่บ่ นี่ นี่ครับ ดอกหนึ่ง นี่พี่น้องนี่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 ครับผมมาแล้วมาแล้ว ดอกแรกของเฮา นี่ อืมคันบ่เก็บนี่มันสิแห้งเด้นี่ ถ้าฝนบ่ตกนี่คือแห้งไปเลยเด้อครับนี่ อุ้ยพี่ดอกหนึ่ง ผมก็ย้านเหยียบเห็ดเฮาเอาแต่ดอกใหญ่ๆเนาะพี่น้อง นี่ครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันอยู่ใต้ใบไม้พี่น้องพี่ นี่ครับ นี่ มันใหญ่ได้อีกอยู่เด้อนี่ ที่เหลือเฮาก็ปล่อยๆไว้ละกันอู้พี่พี่พี่ ตรงนี้ก็มีครับทุกคน นี่มันถือกินไปแน่แล้วเนี่ย เอาเฉพาะ บางดอกนะครับนี่เห็นบ่ เนี่ย ไอ้พวกมวกน้อยไปเฮาก็จังเก็บเนาะ เอาไว้ก่อน เดี๋ยวจังไหนผมว่าถ่ายให้มันใหญ่ก่อนนะครับช่วงนี้มันน้อยเกินไปนะครับผมเดี๋ยวเฮาถ่ายมันใหญ่ดีกว่าเนาะเดี๋ยวเฮาจะมาเบิ่งกันอีกทีนึงคันฝนบ่ตกเฮาจังมาเก็บเอานะครับผมไปไปต่อ มาสำรวจกันเลยครับ อุ้ยพี่น้องมาแล้วครับผมเห็ด เห็ด อุ้ย นี่ทุกคนครับ ภายใต้สีเขียวๆเหล่านี้นะครับ ทุกคนเห็นบ่เนี่ย นี่ เขาซ่อน เขาซ่อนอยู่ในนี้นะครับ แต่บ่เป็นหยังเขาเห็นคือเก่า พี่น้องเขาเห็นคือเก่า อุ้ยพี่ครับ เขาก็บ่ได้เต็มที่ดอกพี่น้อง เขายัง ยังหนุ่มๆอยู่ครับ แต่ว่าก็ได้อยู่ ได้อยู่พุ่นน่ะขาบักใหญ่เลยนะครับ น้อยๆเราก็บ่เอานี่ ตุ่มน้อยๆนี่ก็มีครับ เราบ่ได้เอา อุ้ยพี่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  อุ้ยพุ่นข้างในพุ่นน่ะ ใบไม้มันปกครับ ใบไม้มันปก นี่นี่นี่พี่น้อง นี่ อืม อุ้ยนี่ดอกนี่พอดีกินแล้วเนี่ย ใช่ไหมเอ่ย ใช่แล้ว อุ้ยสามดอก นี่ครับ มันก็สิอยู่ใต้ใบไม้ก็มีเด้ โอ้ยนี่นี่ส่วนอันนี้เอาไว้ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างหลังกันเลย ย่านเหยียบกับพองย่านพี่น้อง เพราะว่าข้างในนี่มันก็มีเห็ดอยู่ครับ เออเออเฮียเฮีย อุ้ยพี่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  นี่นี่นี่ มันอยู่ นี่ ใบไม้บังมันนี่ โอ้ยพี่พี่ โอ้ยพี่พี่น้อง พี่พี่น้อง เห็นบ่พี่ อืม มาแล้ว มาแล้ว ซุมนี้มันถือกินแน่นี่ครับ พี่พี่น้องนั่นไง อุ้ยนี่ดอกนี่อยากให้พี่น้องเห็นนำ มันอยู่ใต้ใบไม้ครับ โอ้ยพี่นะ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  ขายาวๆ กินได้แล้วนี่ พี่ อืมผมละย่านเหยียบเห็ด ก็ย่านเหยียบอยู่เด้ นี่ครับ นี่ครับดอกหนึ่ง เอา โอ้ยหนามก็ได้ จะแม่นหลาย นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ อืมดอกนี้พอดีเลยเนี่ย กำลังใหญ่ นะครับเอาแต่ดอกใหญ่ๆเด้อพี่น้อง นี่ครับ อืมนั่นดอกหนึ่ง เจอจังไหนล่ะ นี่นี่นี่ ดอกนี้มันอยู่นั่นนี่ นี่พี่น้อง ดอกงามเลยครับ นี่ โอ้ เดี๋ยวปล่อยให้มันโตกว่านี้ดีกว่าเราเอาซ้ำนี่พอครับผมเนาะ ว่าบอกกับมีได้พี่น้องเห็นบ่เนี่ย นี่ครับ มึงพี่ออกนี่ก็เห็นเนี่ย เอาโลด <laughs> ครับ พี่ดอก มีถากนำ แย่งกัน อู้ขาไหม เออ ถากออกไป อ่ะ นี่ครับ พี่น้อง ผมเปิดใบไม้ขึ้นไหม พี่พี่พี่ก็มี อืม พี่ มัน มันพอดีกินแล้วเนี่ย แมวตอนนี้ก็ไม่ได้แล้วครับ นี่ โอ้ย ขา พี่ มีอีกปะ มีแต่หนามด้วยนี่ โอ้ ดอกน้อยก็มีอยู่ครับ แต่ว่าเราบ่ได้เอา หมดแล้วมั้งตรงนี้ ที่เป็นดอกใหญ่ๆ นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวมาเก็บเทื่อหน้าเดี๋ยวมันก็จะโผล่มาเองดอกครับ เนาะ นี่ครับหม่องหนึ่ง อืม มันโดนทากมา มาแทะแล้วนี่ นี่เดี๋ยวเจ้าของมันอยู่นี่นี่เอง เอาไปเลย อ่า ตัวมันอยู่นี่นี่เอง ถ้าไม่เอาก็คือเสร็จเขานะครับ นี่ ตุ้มน้อยๆก็มีครับ แต่เราไม่เอา เราจะหาแต่เพราะอันใหญ่ๆ มาหาทางนี้ดู ย่านเหยียบพ้องกัน มีอีกบ่ อู้ มีอยู่ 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 แต่เขาบ่ได้ใหญ่คักครับผม เราต้องหาดีๆ หาดีๆ เอามาหาตรงนี้เลย มีบ่นี่ ได้บ่นี่ นี่ได้อยู่ หืม มันยังเล็กๆอยู่ เนี่ย โอ้ พี่เด้ หัวมัน อืม ถ้าเล็กมากเราก็ไม่เอา อู้ พี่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  โอ้ นี่ดอกใหญ่มันอยู่ทางนี้ นี่ ถือกิน นี่ นี่ครับผม กำลังสีใหญ่ นั่น เห็บขึ้นแล้ว พี่น้อง ต้องดูนะครับ ที่มือ ตรงนี้ก็มีอยู่ ป๊าด ถากจะขึ้นมา ลุยคักแท้ นั่นครับพี่น้อง ถ้าเขามาลุยแล้ว ครับ ในบริเวณตรงนี้นะครับ ปกติเขาจะเกิดสองรอบนะครับ อันนี้เป็นรอบแรกนะครับ รอบแรกนี่ก็สิบ่ค่อยหลาย ก็พอได้เก็บนี่แหละพี่น้อง แต่ว่ารอบสองนี่เขาจะมาอีกเทื่อนึงประมาณเดือน อ่า กันยาไหม โอ้ ดอกนี่ดอกใหญ่ดอกงาม อืม พูดนะ เขาเกิดใต้ใบไม้นะครับ เคลียร์ๆออก ทากก็กิน เพราะทาก คนก็มาแย่งทากกิน นะครับ นั่นได้พุ่นนะ มันก็พอได้เก็บอยู่ กลุ่มนี่เบิ่งทากไปเอาไปเบิดแล้ว ตรงนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ปีนี้ ทากกิน นี่ดอกหนึ่ง อู้ เดี๋ยวเดือนสิงหากันยานะครับ เขาก็จะมาเกิดใหม่ อันนี้แม่นบ่เนี่ย โอ้ แม่น บ่อยากคุยหลายครับผม มันมี มันมีเห็บ เห็บอันตรายครับ หมดแล้วเปล่า หมดหรือยัง โอเค เดี๋ยวเราไปหาที่อื่นดูดีกว่าครับ อาจจะมีเยอะกว่านี้ก็ได้เนาะ ไป ได้กระย้อมกระย้ำครับพี่น้อง พอได้อยู่ครับ ภารกิจเฮาสิสำเร็จบ่น้อพี่น้องมื้อนี้เนาะ หาเห็ด แต่ว่าซ้ำนี่ก็ได้ เอาเห็ดเหีย <laughs> แต่ซ้ำนี่ก็ได้ แกงน้อยนึงแล้วครับผม หรือว่าเอาไปหมกก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ใส่ อ่า ผัก อ่า ซี่ผัก เอ่อ ผักอีตู ผักนางตูเนาะครับผม เดี๋ยว เอ่อ เฮาไปลุ้นกันต่อครับว่าสิมีอีกบ่เนาะ ไป ในปกติทุกๆปีนะครับ ในนี่กะสิพอมีเห็ดให้เก็บอยู่นะครับผม เดี๋ยวเขามาเบิ่งเนาะว่า ปีนี้เขาสิมีบ่เนาะครับ ผมคือบ่เห็นเหลืองๆปานใดล่ะพี่น้อง บ่มีคนมา มาเก็บหรือเปล่าครับ โอ้นั่นเด็ดๆมีอยู่มีอยู่ เหลืองๆเหลืองๆ เหลืองๆเหลืองๆ มีอยู่ครับพี่น้อง มีอยู่มีอยู่มีอยู่ นี่เด้ครับ พอมีอยู่เด้นี่นะพี่น้อง แต่ว่ามันน้อย คือกันเลย น้อยคือกันเลย แต่ว่ามีอยู่ครับ มามาเก็บ ก็ตามสไตล์เฮานั่นล่ะ เก็บเอาแต่ดอกใหญ่ๆ ดอกน้อยๆเฮาก็เอาไว้ นะครับ ก็สิบ่ได้ซ้ำ สามสี่ดอกนี่บ่คันว่า สามสี่ดอกก็เอา ค่อยๆสะสมไปครับ นี่ดอกนี่ดอกใหญ่ น้อยใหญ่ก็ใหญ่ส่ำนี่นะพี่น้อง จุ่มนี่ก็สิพอส่ำนี่แหละครับ เอานี่เด้ จุ่มนี่เด้ นี่ ยุง ยุงบินวึงวึงอยู่ น้อยโพดอยู่ นิดนึง น้อยเกินไปนิดนึง เอาจุ่มนี่เลยครับผม เขายังหน่อยน้อยไปพี่น้อง แต่ว่า น้อยอยู่นี่น้อยอยู่ น้อยไปอยู่ น้อยไป <laughs> น้อยไปหลายเฮาก็เก็บบ่ม่วนครับ มันซั่วสิได้นะ เนาะ หาแต่ดอกใหญ่ๆดอกใหญ่ท่าก็บัดกิน มาเจอเห็ดผึ้งเลือดครับทุกคน เห็ดผึ้งเลือดของ ปี นี่ นี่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 ยำกรุบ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 ดีขึ้นอย่างนี้เด้อพี่น้องนี่เด้อ นี่ครับ ได้แล้วดอกแรก มันเป็นตาย้านอยู่เด้ แต่ว่ามันกินได้อร่อยเด้อครับนี่เด้อ ยำกรุบกรุบขึ้นอย่างนี้ อยู่ในเหอะนี่ก็มีอยู่นี่ ว่าสิบ่เอาและล่ะ แต่ว่ากะเอาเป็นบางดอกละกัน พอให้ได้ว่าข้อยเจิมพวกเจ้าแล้วเด้อ นี่ครับ อืม ขา อืม ขาอวบคัก อย่างที่บอกครับผม ถ้าเกิดว่าฝนบ่ตกภายใน สองอาทิตย์นี่นะครับผม อ่า พวกนี้เนี่ยเขาก็สิบ่ใหญ่ครับ แล้วเขาก็สิแห้งไปเลยเนาะครับ เบิ่งสถานการณ์ตอนนี้แล้วก็คือฝน บ่มีตกเลยครับอาทิตย์นี้นะครับ ถ้าเกิดว่าบ่ตกแบบนี้ก็คือเขาก็จะแห้งไปเลยเนาะครับ ก็ต้องท่ารอบใหม่ครับผม นอกจากว่าเราสิเก็บเอาเบิดเลยอันพวกน้อยๆนี่ แต่ว่าก็ให้โอกาสเขานะครับ ให้โอกาสเขาท่าฝน เพราะว่าหมองนี่น่าจะอ่าพอแล้วครับเนาะเพราะว่ามันดอกหน่อยตุ้มหน่อยๆนึงครับผมเฮาไปหาหมองที่คิดว่าเขาเกิดก่อนเนาะครับผมที่แบบว่าที่เขาใหญ่แล้วก่อนหมู่แม่โปของเขาครับผมผมรู้จักที่อยู่เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยครับ โอ้ยพุ่นน่ะตุ่มน้อยๆ เบิ่งตุ่มที่เขาใหญ่แล้วนี่ก็เป็นงองๆแง่งๆแต่มันเป็นอีหยัง บ่สมบูรณ์เนาะครับซุมนี้เกิดก่อนได้นี่ อาจจะถือกินแน่หรือหยังแน่แล้วนี่
Miles and miles under clear blue sky.
พอได้อยู่
We drive straight as an arrow flies. Nowhere to be, no dreams to chase tonight. We got time to waste, let's waste it right. You and I, our heads up in the clouds. We caught up with the birds.
ในปกติแล้วนะครับผม ในบริเวณนี้แบบเห็ดมันจะเกิดก่อนหมู่นะครับเดี๋ยว เฮามาเบิ่งกันเนาะครับว่า เขาสิเกิดให้บ่เนาะแต่ว่า ผมเบิ่งทรงแล้วมันเป็นคือจัง เขามีการตัดต้นไม้อะครับมันเฮ็ดให้แบบแถวนี้มันโล่งกว่าปกติเนาะครับอาจจะ รบกวนการเกิดของเห็ดก็ได้ครับแต่ว่าเรามาลุ้นกันครับว่าสิมีหยังบ่เนาะ บ่มีหยังเลยครับ แห้งก็แห้ง <sighs> เดี๋ยวเราย่างไปอีกนิดนึงเนาะ อ่าแล้วก็ตรงที่ควรจะมีเห็ดนะครับก็คือ ตรงนี้นะครับที่ผมจำได้นะ มีไหม อ๋อมีอยู่มีอยู่ แต่ฮอยรถเขาแบบเหยียบเนาะครับโอ้พี่น้องมีอยู่ หนึ่ง สองสามดอก โอ้ สงสารที่เก็บเห็ดเด้ มันแห้งด้วยหรือเปล่าหรือว่ามันไม่มีเห็ด ไปสามดอก สี่ดอก อ่ะหวังว่ารอบใหม่จะมีนะครับ แปลนขึ้นหลายเติบเลยครับ ปกตินี่หม่องนี้มันก็สิทึบก็สิมืดเนาะครับ แต่ว่าเทื่อนี่แบบ โล่งเลยพี่น้องเอ้ยคันแม่นเห็ดเกิดนี่คือแบบว่า คนต้องเห็นกับผมแน่ๆเลย ไม่เป็นไร ชิงดีชิงเด่น ใครมาก่อนก็ได้ก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะ ไปเบิ่งหม่องนี้กันครับ ว่าสิมีเกิดบ่ อู้อะไรเหลืองๆ ในที่สุดเราก็เจอแล้วดอกแรก ในบริเวณนี้ มีดอกเดียวโคโล <laughs> นี่ครับ ก็ยังดีกว่าบ่มีให้เก็บ แห้งแล้วนี่ แถวนี้แห้งกว่าแถวอื่นอีก <sighs> ต้องรอรอบถัดไปแล้ว แถวนี้โล่งเลยที่นี่ โล่งเลยพี่น้อง คนก็เห็นเห็ดข่อยเบิดตัวบัดนี้ มีบ่หม่องนี่ <sighs> ตรงที่เคยมีเยอะมากๆนะครับ ปรากฏว่าไม่มีแล้ว แต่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 ใครบอกว่าผมจะกลับบ้านมือเปล่าทุกคน พีดอกไงเลย เขาเกิดก่อนจริงๆด้วย อุ้ยพุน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 เจอแล้ว เน้นเน้นครับ ดอกนี้เน้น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 ครับ พี่น้อง อืมกำลังสวยเลยเนี่ยพุนนะนี่กำลังสวยกำลังสวย สามดอกเน้นๆอุ้ยนี่นี่นี่ดอกหนึ่ง ถ้าบ่เบิ่งคักๆก็บ่เห็นนะครับนี่ นี่ดอกนี่ดอกนี่เห็นบ่เนี่ย นี่ครับ อุ้ยนั่นอีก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  นี่ครับทุกคนเห็นบ่เนี่ย โอ้นี่นี่นี่ดอกหนึ่งถ้าไม่ดูคักๆก็ไม่เห็นเด้อนี่เด้อ ดอกน้อยก็มี เอ้านี่ดอกหนึ่ง น้อยๆอยู่ข้างๆกันให้เอาเถอะเดี๋ยวมันจะแห้งอ่ะข้างหน้านี่ดอกหนึ่งเกิดอย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรอ ไม่เคยเห็นมาทางนี้เลย เอานี่ไงดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง ดอกใหญ่ด้วย แต่มันแห้ง เอ้า มันจะใส่อะไรบ้างหัน <laughs> นี่ เบิ่งครับ มันแห้งมาแล้ว อู้ขาได้อยู่นี่ นี่บ่ เอานี่เด้ หัวกุดไปแล้ว มันเกิดก่อนจริงๆด้วยครับทุกคน แต่มันก็แห้งเนาะ แต่เราก็มาทันแล้วเขาอยู่ นั่น สองดอก อ้าว หาไปหามา หาไปหามา แห้ง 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 เบิ่งอันนี้แห้งไปแต่ลี่ตน เขาก็พยายามเกิดครับ แต่ว่ามันแห้ง พี่น้องเอ๋ย <laughs> แต่ได้อยู่ได้อยู่ ก็แม่นตัวนี้น่ะ โอ้ สองดอก สวยเลย ยังสวยมีอีกบ่ เอาดอกนี้ก่อน นี่ ครับ ดอกนี้ ดอกแม่โปมัน จะถือกินแล้ว มีลูกน้อยด้วย ในช่วงที่ถือว่าแห้งแล้งแบบนี้เนาะครับผม ได้ซ้ำนี่พี่น้อง ก็ถือว่าดีคักแล้ว ดีเติบแล้วนะครับ อ่า ผมว่าซ้ำนี่ก็ได้แกงนึงแล้วครับผม จังไดก็อิ่มแรงนี่แล้วครับ ภารกิจของเรามื้อนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเนาะครับผม ก็ถือว่าได้อาหารฟรีไปกินแรงนี่เนาะครับ เดี๋ยวสิเป็นเมนูอิหยังก็คอยติดตามตอนไปฮอดบ้านนะครับเด้อ ตอนนี้กลับบ้านก่อนครับ เมื่อยหลาย พ้อกันอยู่บ้านครับผม